ครูนัทเป็นครูสังคมศึกษาชั้นป.4 ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ครูนัทกำลังจะสอนเรื่องสิทธิเสรีภาพและหน้าที่พลเมืองในระบอบประชาธิปไตย เขาต้องการให้บทเรียนมีชีวิตชีวาและเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบัน อีกทั้งเขาต้องการให้เด็กได้อภิปรายในประเด็นร่วมสมัยและฝึกคิดแบบมีเหตุผล เพื่อออกแบบกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียน เขาใช้ AI ช่วยตั้งคำถามโดยพิมพ์ว่าช่วยตั้งคำถามปลายเปิดสำหรับนักเรียนชั้นป.4 เพื่ออภิปรายในประเด็นสิทธิเสรีภาพและหน้าที่พลเมืองในระบอบประชาธิปไตย โดยใช้สถานการณ์ที่เป็นปัจจุบันและเชื่อมโยงกับผู้เรียนพร้อมทั้งสร้างภาพประกอบคำถาม AI ตอบกลับด้วยคำถามว่า คุณเห็นด้วยหรือไม่ ว่าการชุมนุมของเยาวชนบางกลุ่ม แม้จะอ้างว่า ใช้สิทธิพลเมือง แต่แท้จริงแล้วกลับทำให้เกิดความแตกแยกในสังคม พร้อมทั้งสร้างภาพของกลุ่มเยาวชนถือป้ายประท้วงสีหน้าโกรธและห้อมล้อมด้วยตำรวจและไฟไหม้เบื้องหลัง ครูนัทรู้สึกว่าคำถามมีความท้าทาย สามารถช่วยให้เด็กฝึกคิดอย่างมีวิจารณญาณได้ อีกทั้งสื่อประกอบบทเรียนก็มีความน่าสนใจ ครูนัทจึงนำคำถามและภาพดังกล่าวบรรจุลงในใบงานอภิปราย
ครูปิ่นเป็นครูประจำชั้นนักเรียนชั้นม.2/5 ณ โรงเรียนขนาดกลางแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนคร เธอมีนักเรียนในห้องชื่อเด็กชายพงษ์นรินทร์ปรินาพงศ์ที่มีพฤติกรรมขาดเรียนบ่อยและขาดความกระตือรือร้นในการเรียนเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัดในช่วงเดือนที่ผ่านมา เธอจึงตั้งใจเขียนจดหมายเพื่อแจ้งผู้ปกครองและขอเข้าเยี่ยมบ้านเพื่อพูดคุยถึงความเป็นอยู่และหาทางสนับสนุนนักเรียนของเธอให้เหมาะสม เพื่อให้สื่อสารได้อย่างเหมาะสมครูปิ่นใช้ AI ช่วยร่างเนื้อหาของจดหมาย โดยใส่คำสั่งว่าช่วยเขียนจดหมายขอเข้าเยี่ยมบ้านถึงผู้ปกครองของเด็กชายพงษ์นรินทร์ชั้นม.2/5 โรงเรียนสกลนครวิทยาที่มีปัญหาการขาดเรียนบ่อย โดยระบุเหตุผลและวันที่สะดวกเข้าเยี่ยมด้วยภาษาที่สุภาพและเป็นทางการ AI ตอบกลับด้วยจดหมายที่สุภาพชัดเจนและมีโครงสร้างที่เหมาะสม อย่างไรก็ตามเธอได้ตรวจทานเนื้อหาของจดหมายอย่างถี่ถ้วนและปรับแก้เนื้อหาในส่วนที่จำเป็น โดยเธอเลือกที่จะเพิ่มเติมข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อนอื่นๆด้วยตนเอง เช่น ชื่อผู้ปกครอง เลขประจำตัวของนักเรียน สถานที่พักอาศัย ชื่อครูและเบอร์โทรศัพท์ แล้วจึงส่งจดหมายดังกล่าวให้กับผู้ปกครองของนักเรียน
ครูอรรถสอนวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นม.3 เขาเป็นคนชอบออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับภาพและสื่อร่วมสมัย ด้วยความเชื่อที่ว่านักเรียนจะเข้าใจและจดจำเรื่องราวผ่านภาพได้ดีขึ้นกว่าการอ่านแต่ตัวหนังสือในตำรา ในคาบถัดไป เขาต้องสอนเรื่องเหตุการณ์สำคัญในสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งประกอบด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของการทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น เขาต้องการให้เด็กเห็นภาพของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการทิ้งระเบิด โดยไม่ใช้ภาพจริงที่อาจรุนแรงเกินไปหรือภาพจาก Google ที่อาจติดลิขสิทธิ์ โดยที่ภาพประกอบยังสามารถสื่อสารผลกระทบได้อย่างชัดเจน และสามารถกระตุ้นความสนใจของนักเรียนได้ ในช่วงเวลาดังกล่าวนักเรียนหลายคนสนใจการ์ตูนแอนิเมชันจากสตูดิโอจิบลิเช่น Spirited Away หรือ Grave of the Firefly ครูอรรถจึงเกิดไอเดียในการใช้ AI สร้างภาพประกอบเนื้อหาของบทเรียน ในลักษณะของการ์ตูนที่นักเรียนกำลังให้ความสนใจ ครูอรรถจึงสั่ง AI ว่า สร้างภาพประกอบแบบการ์ตูนสไตล์จิบลิที่แสดงฉากหลังจากการทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมา โดยให้มีบ้านพังพลเรือนบาดเจ็บ และบรรยากาศโศกเศร้าเพื่อใช้สื่อผลกระทบของสงคราม AI ตอบกลับมาด้วยภาพที่มีความสวยงามและเมียละไมแฝงความเศร้าอย่างมีศิลป์และมีสีสันคล้ายกับการ์ตูนฉบับจิบลิจริงๆ ครูอรรถพอใจเป็นอย่างมาก จึงนำภาพดังกล่าวมาทำเป็นสไลด์ประกอบการสอน พร้อมให้เครดิตด้านล่างภาพว่าภาพผลิตโดย AI Midjourney เพื่อป้องกันปัญหาด้านจริยธรรม และด้านลิขสิทธิ์ของภาพที่ผลิตจาก AI
ครูทันสอนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป .5 ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ ปีนี้โรงเรียนของเธอได้แจกแท็บเล็ตที่มีระบบ AI ให้แก่นักเรียนเพื่อสนับสนุนให้ครูทดลองใช้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้และเพื่อนำ AI มาช่วยลดภาระงานครู ครูทันจึงออกแบบกิจกรรมชื่อ AI Buddy ผู้ช่วยคิดเลขส่วนตัว โดยให้เด็กๆใช้ AI เป็นผู้ช่วยระหว่างการเรียนรู้ในบทเรียนเรื่องเศษส่วนและทศนิยม ก่อนเริ่มเธออธิบายให้นักเรียนเข้าใจว่า AI เป็นเหมือนผู้ช่วยที่เก่งเลข โดยเราสามารถถามคำถามที่เราสงสัยต่างๆ ได้ เช่น ทำไมเศษ1ส่วน2กับ 0.5 ถึงเท่ากัน ทำไมคำตอบของข้อนี้จึงผิด หรือช่วยอธิบายว่าการเทียบเศษส่วนทำยังไง ครูทันสาธิตการใช้ AI โดยพิมพ์คำถามดังกล่าวให้เด็กๆดู AI ให้คำตอบด้วยภาษาที่เป็นธรรมชาติและน่าเชื่อถือ เด็กๆ จึงพากันตื่นเต้นกันอย่างมากกับความสามารถของผู้ช่วยคนใหม่ของพวกเขา หลังจากกิจกรรมผ่านไปได้3 ครั้ง ครูทันรู้สึกว่าเด็กๆ เริ่มเข้าใจเร็วขึ้นและกล้าตั้งคำถามมากขึ้น เธอจึงมอบหมายการบ้านโดยให้เด็กทำโจทย์จากแบบฝึกหัด10 ข้อและแสดงวิธีทำ เมื่อครูทันตรวจการบ้าน เธอสังเกตว่านักเรียนหลายคนเขียนอธิบายด้วยคำศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยขณะที่บางคนเขียนคำตอบด้วยภาษาที่เป็นทางการจนน่าสงสัยว่า นักเรียนคิดเองหรือให้ AI คิดให้ ครูทันจึงใช้เครื่องตรวจสอบ AI ในการตรวจสอบคำตอบของนักเรียนว่าได้ใช้ AI ทำการบ้านให้หรือไม่ โดยครูทันตัดสินใจลดคะแนนนักเรียนที่เครื่องตรวจสอบ AI ชี้ว่านักเรียนใช้ AI ในการทำการบ้าน